โอเคทุกคนจบแล้วค่ะทุกคนพร้อมแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งอ่ะก็มีขอบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงวัน on air แล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รอวันนี้มานานแล้วนะคะ ก็วันที่จะได้มีผลงานให้แฟนๆได้แบบ ขำกันให้ส่นุกได้มีความสุขไปพร้อมกับสิ่งที่เราตั้งใจสร้าง
ใช
สิ่งที่เรารักนะคะ ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ สนุกแน่นอน
เรื่องนี้เรียกว่าพลิก character แล้วก็อายุก็คือในตัวนิยายก็คือโตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะเรียกว่าสลับเหมือนสลับบทบาทกันแต่ตอนแรกเขาเป็นพี่ตอนนี้หนูเป็นพี่บ้าง ก็จาก
ดีใจอะดิ
ไม่ก็นิดนึง ก็จากที่หนูเป็นคนที่คอยตามตื้อเขา ก็สลับมาเป็นเขาตามตื้อหนูบ้าง
ใช่ค่ะก็เออเหมือนตัวพิมพ์เองอะค่ะมีพี่ปริมเป็นไอดอลเกี่ยวกับด้านจิวเวลรี่แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอยากให้พี่ปริมแบบ
สอนงาน
สอนงานนะ แต่ก็
เวลาเราไปขอเขาสอนงานเราต้องทำยังไง
ไหนลองทำซิ
คือเราก็จริงใจแล้วเราก็แบบอยากรักก็ต้องเสี่ยงอะค่ะเราก็แบบ
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียง ยังไม่เกินนะ
ยัง พี่ปริมคะ มีอะไรให้พิมช่วยไหมคะ
ไม่มีนะ
อ๋อแล้วงานอันนี้พี่ปริมเสร็จหรือยังคะ ให้พิมช่วยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ โอเคไม่ช่วยก็ไม่ช่วย
เอายอมง่ายจังนะ
ทำไมออก
เดี๋ยวยากคือจะบอกว่าเราก็ตื้อนานอยู่
เฮ้ย
ต้องรอไปดู
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตื้อในซีรีส์เนาะ
ใช
ต้องดูก็อยากให้แฟนลุ้นด้วยว่าเมื่อไหร่เขาจะแบบ
่
ยอมเปิดใจ ยอมเปิดตัวสักที
เฮ้ย
แล้วตอนนี้เขาเราเปิดตัวไหม <laughs> ตอนนี้เราเปิดตัวไหม
ก็เปิดตัวอยู่ค่ะ ใช่
เป็นไงการเห็นเขาก็คือแบบว่าเรียกว่าหนักหนามากเลยนะเรื่องนี้
จริงๆลูกแก้วสิ่งที่หนักหนาคือน่าจะการกลั้นขำมากค่ะ
จริงค่ะ
มันยากมากเลยค่ะ ที่เราจะแบบเล่นกับ เหมือนพี่ๆที่อยู่ในครอบครัว
ใช่ค่ะพี่มอส
พี่มอสพี่แบงค์พี่ปงพี่เจ
ใช่ยิ่งมีพี่มีเตโนนอีก
ใช
แล้วพี่ๆนักแสดงที่เข้าซีนด้วยกันก็คือเขาแบบโบ๊ะบะมากคือเข้ามาแล้ว
่ เหมือน ทุกคนเหมือนขุด skill ความเป็นตัวเองหรือลูกเล่นออกมาพร้อมกันแบบแพรวๆมากแล้วเราก็เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วเวลาลูกแก้วขับเหมือนโชก
จริงหนูว่าจะขำเหมือนคนร้องไห้แต่จริงคือหนูมีความสุขจนหนูแบบน้ำตาจะไหลเลยอ่ะ
แต่เรียกได้ว่าในกองนี้เนี่ยเขายกให้ลูกแก้วเป็นแบบจอมซนจอมแสบเลยนะ
แหมหนูจะบอกว่าคนอื่นเขาไม่บอกนะคะ
แหม
ก็สนุกค่ะแล้วก็จะมีการแบบช็อตฟงช็อต feel
อืม
พูดภาษานู้นภาษานี้ลุกเล่นไปมา
ใช่
ก็สนุกแน่นอน
มาถึงเรื่องที่แฟนๆอยากรู้บ้างฉากกุ๊กกิ๊กของอันดา-ลูกแก้วจะได้เห็นความหวานความสนิทขนาดไหนเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะพูดถึงความแซ่บแต่คิดว่าคู่นี้น่าจะมาแบบเป็นความรักหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
หรือว่าจะเป็นการ take care ดูแลที่น่ารักหรือว่าแบบ ความรักที่ อบอุ่นอะไรค่ะ ดูอบอุ่น
อืมใช่ค่ะก็ยังมีความแบบว่าไม่ต้องรู้ว่ารักของเราเรียกอะไร
แค่วันนี้อันนี้ติดแล้วฟินอะไร
เรียกได้ว่าคราวนี้แฟนๆจะได้แบบว่าจิ้นฟินเหมือนเดิมหรือเปล่า
โอ้ยระดับเรานะคะ Star Hunter เรา ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะจะมีอะไรให้ทุกคนแบบอุ๊ยน่ารักจังอะไรอย่างงี
ตื่นตาตื่นใจแน่นอนยิ่งดูก็คือยิ่งยิ้ม
้
ไหนว่าบอกสิการันตีความน่ารักเต็ม10ให้เท่าไหร่ของเรา
อุ๊ยให้ล้าน
10 เต็ม10ให้ล้านมันก็ล้านล้านล้าน
ล้านล้านล้าน
infinity ไปเลยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบว่างานนี้แฟนๆเราแฟนคลับของพวกคุณก็คือจะได้แบบฟินแน่นอน
ใช่
แน่นอน
งั้นต้องฝากแฟนๆหน่อยให้แบบรอติดตาม
ก็ยังไงฝากซีรีส์เรื่องเพียงชลาลัย Sunset X Vibes นะคะ ที่จะ on air ตอนแรกวันที่ 15 มิถุนายนนี้ค่ะ ทางช่องวัน 31 เวลา 5 ทุ่มนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ แล้วก็แบบ uncut
สามารถดูแบบ uncut แบบแซ่บๆดูแล้วดูอีกได้นะคะทาง
ดูแล้วดูอีก
ไอฉีอีค่ะตอน 5 ทุ่ม 45 นะคะ
ยังไงก็ฝากเพียงชลาลัยแล้วก็น้องพิมพ์กับพี่ปริมด้วยนะคะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ขอมาถามหน่อยเพิ่งผ่านไปวันเกิดเป็นไงคะ
โอ้ สนุกสนานค่ะก็ดีใจที่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็แฟนๆก็แบบได้มา เต้นมาโยกมาร้องเพลงไปพร้อมกันค่ะก็เป็นวันที่ลูกแก้วจะจดจำไปตลอดเลยค่ะดีใจมากๆ
หลายคนก็ชมว่าลูกแก้วแบบว่าตอนเล่นกีตาร์เท่มากเท่ไหมอันดา
อุ้ยเขาให้หนูอยู่หลังเวทีอ่ะ
แล้วได้เห็นไหมได้เห็น
เอาไม่เห็นหรอ
เห็นในรูปเห็นในคลิปค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สุดยอด
น้องเก่งไหมเก่ง
แบบ เก่งจริง ไม่ต้องถามก็รู้แล้วไทยปังเรื่องเหินปัง
ใช่ปังเลอร์ ใช่ปังเลอร์
มาพูดถึงวันเกิดให้ของขวัญวันเกิดอะไรน้องไปบ้าง
โอ้ยให้ใจ
หนูว่าแล้วคำตอบเนี้ย
ไม่เขาให้อะไรหรือเปล่า
เขาก็ให้ใจอะค่ะ
เขาก็ให้อย่างอื่นด้วยโถเราก็
แล้วให้อย่างอื่นด้วย
บอกพวกพี่หน่อยได้ไหมเนี่ยอยากรู้หลายๆคนก็อยากรู้
บอกเขาไป
อะไรอันดา
บอกพี่เขาไปอุ้ย
อุ้ยหนูไม่ขี้เหนียวหนูให้
ให้อะไรบอกมาหน่อยสิบอกให้คนอื่น
เป็นเซตการดูแลตัวเองแล้วกัน
ใช่ก็พี่นาก็ ให้ลุงกับเพื่อนๆคอสมอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ของที่ลูกก็ได้ใช้แล้วก็ชื่นชอบค่ะ
สิ่งนั้นคือ
คือ
ของบำรุงตัวค่ะ
ก็
เพราะว่าเราแบบว่าใช้ร่างกายเยอะ
ตัว ฮะ
หมายถึงว่าเราทำงานเยอะพี่กำลังจะหมายถึงแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะทำงานเยอะ
เป็นไงถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะให้อะไรมาก็ชอบหมดค่ะก็ขอบคุณนะคะ
เออแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาให้ใจถูกใจหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ โอ้ยถูกใจมากเลยค่ะ
อ่า
ขออีกได้ไหมคะ
หนูก็ให้ไปทั้งใจแล้วเอากลับมาก็ให้อ่ะ
หนึ่ง
เขาให้ทั้งใจแล้วรับทั้งใจหรือเปล่า
แล้วก็รับอยู่ค่ะ
เอออ่ะแล้วก็ในงานก็คือแบบแฟนๆไปเยอะมากคุณก็โชว์แบบว่าทุก
ค่ะ
skill ที่มี
จริงค่ะเพราะรู้สึกว่า เออเราก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะมันเป็นงานครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็มีแฟนๆมามากมายขนาดนี้เลยเราก็รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลากับแฟนให้ คุ้มค่าที่สุดอยากที่จะทำให้แฟนๆมีความสุขที่สุดค่ะก็ทุก element คือลูกแก้วกับครอบครัวเป็นคนแบบว่าจัดการคิดมาอย่างดีแล้วก็ดีใจที่ผลตอบรับ feedback ดีมากๆ
อ่ะแล้วพี่อันดาเห็นน้องเป็นยังไงบ้างพอน้องแบบ on stage โชว์ทุก skill แล้ว
อุ้ยคือ
ก็จัดจ้าดาดัด
ใช่ก็คือหนูไม่เลิกร้องสักทีจ้าจ้าดาดาประมาณ 10 รอบคือลงไปก็ยังจ้าจ้าดาดาอยู่ก็คือเรียกว่าจึ้งแบบว่าแสงสีเสียงเครื่องดนตรีน้องร้องขึ้นเวทีคือมันแบบ
ก็คือวนอยู่
shine bright like diamond
กี่เพลงแล้วอ่ะ
คือเราควร
อ่ะคุณประทับใจโชว์ไหนที่ไม่เอาสมมติถ้าไม่ใช่โชว์ที่เราต้องโชว์กับน้อง
หนูชอบ flashlight ไม่ใช่ใช่ไฟส่องคือที่ turn on flashlight อะค่ะ มันแบบสวย
ก็เหมือนแบบ คือความหมายเพลงมันก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเลยค่ะก็ลูกแก้วก็อยู่ท่ามกลาง flashlight มีทั้งแฟนๆมีครอบครัวแล้วก็แบบมีครอบครัว Star Hunter มีผู้ใหญ่มากมายนะคะเป็นเหมือนดาวที่มารวมกันแล้วก็เปล่งประกายไปพร้อมกันนะคะก็ดีใจที่ได้จับมือทำตามความฝันกับทุกๆคน กับคนข้าง
ว้ายจู่ๆก็
ๆอะไรอ่ะ
รู้ไหมว่าเมื่อกี้แบบว่าแฟนๆอินเตอร์อ่ะก็คือคอมเมนต์มาตลอดว่าดีใจมากกับการได้เห็นลูกแก้วอันดากลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อุ้ยก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ทุกคนรอแล้วก็หวังว่า
้ยพวกเราก็ดีใจ
จะ enjoy กับผลงานใหม่ด้วย
จะเป็นไปได้ไหมว่าอาจมีคู่เกิดขึ้น
อื
อ่า
ม
เฉลยเลยค่ะ
ให้แฟนๆเราติดตาม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวติดตามค่ะแต่ว่าพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้ลูกแก้วขอบคุณลูกโลกแล้วก็แฟนของพี่ด้วยแล้วก็พี่อันดาก็ฝาก ค่ะ
ได้ค่ะก็อยากจะขอบคุณจริงๆรู้สึกขอบคุณทุกวันเลยนะขอบคุณตั้งแต่แบบผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ ขอบคุณครอบครัวขอบคุณค่าย Star Hunter Entertainment เพื่อนๆพี่ๆในวงการทุกคนที่ให้ โอกาสแล้วก็ความรู้ประสบการณ์กับเรานะคะแล้วก็ขอบคุณลูกโลกที่อยู่ข้างลูกแก้วชาวอนันตมนแล้วก็ฟังพี่อันดาแล้วระหว่างทำอะไรก็ตามค่ะก็จะมีแบบ เพื่อนบ้านชาเขียวของนุ่นด้อมของน้องแพรวาทุกคนก็คือช่วยกันเป็นครอบครัวกันก็ดีใจมากๆก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อไปค่ะ
ใช่ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวขอบคุณด้อมคู่หน่อยสิอนันต์กมล
นี่ก็ ขอบคุณมากๆนะคะทั้งฟ้าของดาแล้วก็ชาวนันกมลแล้วก็ ลูกโลกของแก้ว แล้วความจริงคือพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่ support พวกหนูทั้ง อาจจะเป็นเพื่อนคอสมอสเองหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่แฟนคลับของคอสมอสด้วย
ก็คือน่ารักมากที่พอพวกหนูมีผลงานหรือมีอะไรเงี้ยคือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันก็คือขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสพวกหนูได้มีโอกาสทำงานที่หนูรักแล้วก็ได้อยู่ตรงนี้ จะทำให้ดีที่สุด
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ